ไปกันที่
เราจะไปกันที่คุณสุรนันท์ดีกว่า
ใช่ค่ะอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะสวัสดีค่ะคุณสุรนันท์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปุ้ม
พี่ดนัยสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นมีคนเขาถอดรหัส
เช็คชื่อครับ เช็คชื่อครับพี่ดนัยครับ
ออกมาเช็คชื่อด้วยเหรอ
ก่อนอื่น ก็
เด็กชายดนัยมาอยู่ไหม
เออ
เด็กหญิงอมรรัตน์อยู่ไหม
อ๋อมาเช็คชื่อ อ๋อมาเช็คชื่อพี่ปุ้มมาเช็คชื่อพวกเรา
สรุปนะ
เช็คชื่อครับ
7 ตุลาวันนี้สาระของมันมีอยู่ข้อเดียวพรรค
ครับผม ครับ
เช็คชื่อ
เพื่อไทยเขาจะเช็คชื่อเหลืออยู่กี่คนใช่ไหมครับวันนี้
ใครอยู่ใครไป
ผม แหมแต่พี่ดนัยกับคุณอมรรัตน์ก็ใจร้ายนะ
ครับ
ให้ผมวิพากษ์เขาก่อนที่จะดูเขาบ่ายนี้
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องให้โอกาส
ครับ
ผมว่ามันมีสองส่วนแหละครับคือจริงๆแล้วก็คือ
ครับ
การที่ยกเครื่องนี่ก็คือการ reset แหละ
ครับ
เอาเช็คชื่อว่าใครยังอยู่กับเราบ้างซึ่งวันนี้มันไม่ได้บอกอะไรมากเพราะว่า ใน4 เดือนต่อไปนี้บวกอีก30 วันหลังยุบสภาเนี่ย
ครับ
มันยังมีโอกาสโยกย้ายกันได้หมด
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่อย่างน้อยวันนี้คืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นถ้าฟังจากที่คุณแพทองธารพูดที่คุณหมอพรหมินทร์พูดเนี่ย ก็ชัดเจนว่าเหมือนกับว่าวันนี้จะเป็นตัวที่เริ่มต้นละ เริ่มต้นการ เปลี่ยนแปลงเริ่มต้นการตกผลึกเริ่มต้นการ ที่จะ reset ว่าจะไปทางไหนต่อ
ครับ
นะครับด้วยการเช็คชื่อ
ครับ
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก
อืม
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยก็คือ
อืม
แผนผู้ใหญ่เนี่ยที่มี เด็กชายสมศักดิ์ยังอยู่ไหมเด็กชายสุริยะยังอยู่ไหม
อืม อืม
เด็กชายสุทินคลังแสงยังอยู่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันมีคือต้องเห็นใจพรรคเพื่อไทยวันนี้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคนที่เป็นสสเขตนะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องได้ลงพื้นที่ละ
ครับ
หลายเขตก็คงจะมีคนบอกว่าคุณยังไม่ย้ายพรรคอีกเหรอ
ครับ
คุณทำไมยังอยู่ตรงนี้หรืออีกหลายเขตอาจจะบอกว่าสงสารนายกทักษิณนะ
ครับ
คุณทิ้งเพื่อไทยไม่ได้นะถ้าทิ้งเพื่อไทยฉันจะไม่เลือก
ครับ
แต่ละเขตมันมีพื้นที่แตกต่างกันผมเชื่อว่าในอีสานใต้เนี่ย คุณอมรรัตน์คุณดนัยรู้ดีเลยว่าถ้าอีสานใต้จากโคราชยันอุบลแล้วมาแม้กระทั่งสระแก้วยันมาตราดเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่า ถ้ายังอยู่เพื่อไทยเนี่ยลำบาก
ตายตกสอบตก
ลำบากสอบตก
ไหลไปหมดแล้ว
แล้วสสเขตเนี่ยรู้ก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วทีนี้มันเริ่มลามไงมันเริ่มลามอย่างมีข่าวพี่สุดแล้วก็ วันนี้หรือว่าเมื่อวานนี้หรือวันนี้นะท่านนายกอนุทินก็จะไปนครพนมซึ่งจะไปตีเขาจะไปตี
ครับ
ริมโขงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนั่นคือภูมิใจไทยโอบล้อมเมืองหลวงของเสื้อแดง
ครับ ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยก็คือเช็คชื่อก่อนเช็คชื่อรอบแรก
อืม อืม
อันที่สองเนี่ยผมว่าท่านนายก อดีตนายกแพทองธารก็ต้อง reset ตัวเอง
ครับ
นะครับ
อืม
คืออดีตนายกแพทองธารเนี่ย อาจจะอย่างที่คุณดนัยคุณอมรรัตน์พูดนะ
อืม
ว่าเครดิตทางการเมืองเนี่ยมันหายไปหมดเกือบหมดแล้วล่ะ
มันหมดแล้ว
นะครับแล้วเรียกว่าหมดแล้วอ่ะ
ติดลบแล้ว ครับ
เมื่อกี้คุณดนัยคุณอมรรัตน์ใช้คำแรงกับผมอ่ะหมดแล้ว
อืม อืม
แต่
อืม
ก็ยังเป็นยี่ห้อที่บอกได้ว่าชินวัตรยังไม่ทิ้งพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
เพราะถ้าชินวัตรทิ้งพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
มันจะแตกรังมากกว่านี้
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมฮะทีนี้จะ
ค่ะ
ครับ
เอาคุณหญิงพจมานขึ้นมาพูดมันก็คงไม่ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะจะเอาคุณณัฐพงศ์ ลูกเขย
อืม
ขึ้นลูกเขยคุณทักษิณขึ้นมาพูด
ครับ
เขาก็คงยังไม่ได้ตัดสินใจ 100% แล้วถ้าเปิดตัวเร็วไป อาจจะมีผล ต่อการที่จะถูกสอยถูก ขุดถูกอะไรขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
วันนี้เขายังรอจังหวะที่จะเปิดตัวถ้าจะเปิดตัวในตระกูลชินวัตร
ครับ
นะครับรวมทั้งรอหาคนอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้คือเช็คชื่อ
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะมีสปีชของคุณแพทองธารที่ว่าอยู่ด้วยกันก่อน
ครับ
อย่าเพิ่งทิ้งกัน
ครับ
ดูจากโปสเตอร์ก็คงอาจจะพูดถึง มรดกตกทอด นโยบายดีๆตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยมาถึงปัจจุบัน นะครับเพราะว่าเขาต้องมีเรื่องเล่า ของเขาก็คือเอาเรื่องเก่ามาเล่า นะฮะแล้วก็พยายามที่จะทำให้คน กระแสยังอยู่กับเขาในบางเรื่อง
ครับ ครับ ครับครับ
ครับ
พูดกันถึงที่สุดนะความหมายของวันนี้1เช็คชื่อใครยังจะไปต่อกับพรรคเพื่อไทยและ2ก็เอาหนูอิงเนี่ยมาขัดตาทัพเพื่อเป็นตัวส่งสัญญาณเพื่อเป็นการแสดงในเชิงสัญลักษณ์ว่าชินวัตร
ครับ
ยังอยู่
ยังไม่ทิ้งพรรคนี้นะความหมายมีแค่นี้ใช่ไหมครับวันนี้มีแค่นี้
ใช่ครับ ผมคิดว่ามีแค่นี้แหละครับเพราะทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้
ไอ้วันนี้มีแค่นี้มันทำได้แค่นี้วันนี้ อ๋อ
นโยบายอะไรมันก็ยังไม่ชัดถูกไหมฮะ
ค่ะ
เออ
มันต้องรอก่อน
ยังต้องรอก่อนแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเขาอะรอว่าดูซิว่ารัฐบาลอนุทินจะไปรอดแค่ไหน
ค่ะ
อืม
ดูผลงาน
นะฮะเพราะว่าถ้ารัฐบาลอนุทินไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะมี
อืม
บาดเจ็บ
ครับ
ถลอกปอกเปลือกบ้าง
ครับ
ซึ่งเขาก็จะไปตัดสินใจเอาช่วง
โอเค
พฤศจิกาหรือไม่ก็ในสมัยประชุมหน้าต้น
โอเค โอเค ครับ
ค่ะ
ปลายกลางเดือนธันวาว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไหม
ครับ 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 ครับ
อ่ะ
หรือจะ
ครับ
รอยุบสภาเลย
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
คุณปุ้มมีคนวิจารณ์อย่างนี้มีคนวิจารณ์ว่าที่บอกว่าเพื่อไทยจะกลับมา มีคนสวนเลยจะกลับมาได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องสรุปบทเรียนเสียก่อนว่าตัวคุณเนี่ยพังเพราะใครและพังเพราะอะไร
อืม
ใครและอะไรถ้าคุณยังหาคำตอบไม่ได้ยังโกหกตัวเองคุณไม่มีทางกลับมามีคนวิจารณ์อย่างนี้
อันนี้จริงที่สุดครับอันนี้จริงที่สุดครับคือจริงๆแล้วเนี่ย
คุณป้อมว่าไง จริงที่สุดนะ
ดีที่สุด
เพื่อไทยจะต้องกลับไปตกผลึกให้ได้ว่า
ค่ะ อืม
ที่ผิดพลาดโดยเฉพาะใน2ปีที่ผ่านมาตั้งแต่
ค่ะ
อืม
หัก MOU กับพรรคก้าวไกล
ฮะ
รวมทั้งถึงการที่มี อดีตนายกรัฐมนตรีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี2คนเป็นนายกรัฐมนตรีได้จริง
ครับ
แต่ถูกถอดถอนโดยศาลรัฐธรรมนูญเรื่องจริยธรรมร้ายแรงเนี่ย
ครับ
ถ้า ไม่ตกผลึกตรงนี้ไม่สรุปบทเรียนตรงนี้ แล้วไม่ขอโทษประชาชนในบางเรื่องเช่นเรื่องคลิปเสียงเนี่ย
อืม อืม อืม
มันจะเป็น เรื่องสตอรี่ เรื่องที่เล่าไปแล้วมันไปกลบไอ้ความดีความชอบตั้งแต่สมัยไทยรักไทยหรือนโยบายเศรษฐกิจต่างๆ
ครับ ครับ
ช่วงพลังประชาชนเพื่อไทยการต่อสู้ของคนเสื้อแดง
ครับ
อืม
การอะไรเนี่ยซึ่งมันมีเรื่องราวที่ดีที่เอามาเล่าได้
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ
แต่ไอ้2 ปีสุดท้ายเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ ทำลายเครดิตทั้งหมด
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่สรุปตรงนี้เขาก็เดินต่อลำบาก
ใช่ ฮะ โอเค
อืมต้องสรุปตรงนี้ก่อนถึงจะเดินต่อ
นะครับ ครับ
ฝากไว้ตรงนี้ตามนี้เลยคุณปุ้มสั้นๆแต่ตรงประเด็น
ได้ แต่ชัดเจนด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบพระคุณมากคุณปุ้ม
ครับขอบคุณมากครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คะคุณสุรนันท์เวชชาชีวะ
สวัสดีครับ